สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม ได้มาพบหมอฟันที่คณะทันตะ ที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็น คลินิกทันตะกึ่งเอกชนและก็ กึ่งราชการ สำหรับคลินิกตรงนี้ก็เปิดบริการให้กับคนไข้ ในช่วงวันหยุดวันธรรมดาก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์พูดง่ายๆ นะวันหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรก็เปิดหมดนะครับ ผมก็เป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นี่ ซึ่งก่อนจะไปพบหมอท่านผู้ชมครับก็ได้มาเห็น สวนไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งเมื่อก่อนคณะนี้ก็จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไปตามฤดูกาลนะครับหน้าฝนก็จะปลูก ปลูกไม้ดอก ที่มันเหมาะกับหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูแต่ปีนี้เปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม จากแปลงไม้ดอกเขาก็มาเปลี่ยนเป็นแปลง พืชผักที่สามารถกินได้แล้วก็เป็นทั้งไม้ประดับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นะแปลงที่ว่านี้ก็ เขาได้หว่าน ผักกาดกวางตุ้งนะครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็มีหลายท่านนะชอบพูดเล่นกันพูดเล่นปนจริง นะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนไม้ดอก แปลงไม้ดอกเป็นไม้แดกนะครับ เป็นคำที่อ่านไม่สุภาพแต่ว่ามันเป็นจริงนะท่านผู้ชม นะเป็นคำคล้องจองเป็นคำพูดที่พูดแล้วมันเป็นเรื่องจริง เปลี่ยนจากไม้ดอกไม้ประดับมาเป็นไม้แดกผมก็เห็นด้วยนะท่านผู้ชม จริงๆอยู่ในบ้านเราก็ควรจะมีบ้างในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อความชื่นชมแล้วก็ความสวยงามแต่ว่าถ้ามันมีเยอะเกินไป เราก็ลองเปลี่ยน พวก แปลงหรือกระถางที่เราปลูกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆมาเป็นไม้ที่เรากินได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เป็นไม้ที่ประดับด้วยกินได้ด้วยนะครับพาท่านผู้ชมมาดู นะครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม ผักกาดที่เขาหว่านนี่สวยมาก นะครับต้นกำลังพอดี เนาะก็สามารถเป็นทั้งไม้ดอกแล้วก็เป็นทั้งไม้ประดับ ปัจจุบันนี้ก็หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรก็ได้มาเปลี่ยนแปลง เรื่องการปรับปรุงเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ หันมาปลูกพวก ไม้ ที่มันเป็นพืชผักสวนครัวนะครับเป็นไม้ที่กินได้นะประดับได้กินได้ นะครับนี่ก็พาท่านผู้ชมมาดูเนาะ เนี่ยผม สลับที่บ้านผมผมก็ทำมาแล้วก็ท่านผู้ชม นะส่วนหนึ่ง ที่หน้าบ้านก็จะ เป็นพวก ดอกชบาก็ปล่อยมันไว้เพราะมันเป็นต้นโตแล้ว นะต้นโต ดอกมันกำลังสวยชบาสีชมพู แล้วก็เป็นดอกชบาที่มันออก พวงย้อยท้ายออกมาเหมือนกับ แปลงขัดขวดอะท่านผู้ชม นะก็จะปนกันทั้งสีชมพูแล้วก็สีแดง อันฝั่งนี้ก็จะอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่งของหน้าบ้าน เดิมทีก็เลยปลูกพวกคุณนายตื่นสายปลูกดอกนู่นดอกนี่ นะมาหลายรุ่นแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยน ปลูกพืชที่เราสามารถกินได้ครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมหน้าบ้านฝั่งนี้ นะครับหน้าบ้านฝั่งนี้ก็ได้เปลี่ยนจาก ไม้ดอกมาเป็นพืชที่เรากินได้ สิ่งที่ท่านเห็นเขียวขจีงามอยู่ตรงนี้ก็คือตะไคร้ครับท่านผู้ชม นะตะไคร้ ก็เอามาปลูก เรียงรายหน้าบ้านสวยงามมากนะครับ ตะไคร้นี่ก็ไปซื้อตะไคร้ที่ตลาดเข้ามาแล้วก็ อันที่เรากินไม่ทันก็มาแช่น้ำไว้ นะครับแช่น้ำไว้ สี่ห้าวันรากมันออก เมื่อรากมันออกผมก็มาปักนะครับ นะ ตรงนี้กอละต้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะปักกอละต้น ตอนนี้มันแตก หน่อออกมาเยอะเลยครับกำลังสวย เจอพวกปุ๋ยหมักเจออะไรต่างๆเข้าไปอีกโอ้ยดูมันงามท่านผู้ชม ดูกอมันใหญ่ กำลังแตกกอครับท่านผู้ชม อันนี้ตอนปลูกก็ปลูกแค่กอละหนึ่งต้นนะท่านผู้ชมมาปักไว้ตรงเนี้ย กอละต้นละต้น ตอนนี้แตกหน่อกอละเป็นสิบ นะครับแตกหน่อกอเป็นสิบสำหรับวิธีการนี้ผมก็ได้เปลี่ยนจาก พวกไม้ดอกเนาะ เปลี่ยนจากไม้ดอกมาเป็นพืชที่เรากินได้ ก็เอาตะไคร้มาปลูกไว้หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้มุมนี้นะครับท้ายกำแพง ก็ยังมีดอกหลงเหลืออยู่ ก็ได้ปลูกมะเขือ นะปลูกมะเขือยาวแซมไปด้วยนะครับปลูกมะเขือยาว นะเป็นกล้าที่เรา เสียบยอดหรือชำจากยอด เมื่อรากมันแตกดีแล้วก็มาปลูก ส่วนไม้ดอกต่างๆที่มันหลงเหลืออยู่ตรงนี้ นะมันเหลืออยู่ก็ไม่อยากจะหลอนมันทิ้งก็เลยปล่อยมันไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยังมีหัวมี ยอดมันอยู่คงค้างตอนที่เราพรวนดินก่อนที่ผมถอนออกแล้วมันพรวนดินคงค้างอยู่ก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันปนอยู่กับ ตะไคร้ของผมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใด นะพี่น้องเราท่านใด นะครับมีพื้นที่ ว่างหน้าบ้านที่เราทำแปลงดอกทำอะไรอยู่ ถ้าอยากจะเปลี่ยน มาปลูกพืชที่เรากินได้ไม่ว่าจะเป็นพริกพวกมะเขือพวกผักกาดพวก ผักนู่นผักนี่ตะคงตะไคร้อะไรเนี่ย ก็มาทำแบบนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการหรือไอเดียในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากไม้ดอก มาเป็นไม้ประดับที่หลายๆคนเขาเรียกว่า เปลี่ยนจากไม้ดอกมาเป็นไม้แดกกันครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ